วันนี้จะมาทำคลิป การทำขนมดอกซ้อ ภาษาลื้อเรียกว่า
ประตุ่มดอกซอ
ข้าวต้มดอกซอ
ข้าวตุ่มคือข้าวต้มนะครับ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มภาษาลื้อจะพูดว่าข้าวตุ่มดอกซอ หรือข้าวต้มดอกซ้อ
นะ
เริ่มจากเอาใบตองนะฮะใบตองจากต้น ตัดแล้วไปผึ่งแดดไว้ก่อนนะครับ
ตองหลังบ้าน
ผึ่งแดดให้ใบอ่อนๆ
เกาะตอน
ขนาดใดเล็ก
ให้มันโยม
ให้ใบ
ให้มัน
ภาษาลื้อว่าใบยมโยม
มันโยม
ให้มันโยมนะครับ
แทงหมดเอะหมดเอะหมดเอะ
แล้วเราก็
น้อย
น้อย
มาเช็ด
ไปแทง
น้อยแต่มันจะหอมดี
เช็ดแล้วตัด
อ๋อแล้วพี่ติ๋วเดี๋ยวพอแล้วเอารุ่นแรกไว้เขาไปนึ่งกินก้อนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาตั้นกิน
เจ้า
ก็มันกำลังฟันเสร็จเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ฟันชิมฟันชิมอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวก็มาน้ำตาลเอาน้ำตาลมาใส่เดี๋ยวก็เอาน้ำอ้อยมาใส่เดี๋ยวก็มาชิมเดี๋ยวเอาเกลือมาใส่อย่างนั้น
ชิมอยู่นั่นแหละ ฟัน
เราจะช่วยก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ตองพวกนี้ผมก็ผมก็ทำให้เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย
ผมไปเกาะมาให้
ไปเกาะมาให้ไปแหกให้เรียบร้อยแล้ว ช่วยได้แค่นี้แหละ
วิธี
ผมเอามาไปเกาะตองให้
วิธีตัด ใบตองนะฮะวิธีตัดใบตองตัดเป็นรูปวงรีใช่ไหมฮะ ไม่รีก็ได้แต่
ไม่รีก็ได้
แต่ให้มันสวย
อ่า
ไม่ตัดก็ได้
แหลมแหลม
อ่าอ่า
ตัดส่วนที่มันมันเหลือมันมัน
อ่าประมาณนี้
หัวมันไม่งามก็ตัดออก
อ๋อตัดออก
ท้ายไม่งามตัดออก
แหลมตัวกัน
นี่นะครับแล้วก็ เราก็จะได้ส่วนนี้เดี๋ยวมาเริ่มห่อกันทีหลัง
แต่ห้วยย่ายังอยู่ก็ ห่อ
อันนี้เตรียมเตรียมเตรียมไว้ทำอะไรกับตัวนี้
มีหน้าที่ห่ออย่างเดียว
อุ้ย จะเป็นไหมเอา
เอาไปจุ่มน้ำมัน
ไปจุ่มน้ำมัน
ไว้จุ่มน้ำมันค่ะ
แล้วก็มา
ถูกต้อง เอามาเคี่ยว
ทาใบตอง
เอามาทาใบตองค่ะ
มาทาใบตองไม่ให้ติดไม่ให้ขนมติด
หาตอง
ทาใบตองตัวนี้
จ้ะทาตัวนี้
ตัวที่ตัด แล้วก็จึงจะเริ่มห่อนะครับเนาะครับ
งั้นมันจะ นี่อย่างกะวะ อ้อยลงลาน
ใจหน่วย
ที่ว่าที่แล้วกันเนาะ
นี่เนื้อก็หันกะ
ไปตามตือไป
เราว่า ได้ไหมเนี่ย
อุปกรณ์นะฮะตอนนี้อุปกรณ์การทำขนมดอกซ้อมาพร้อมแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้าง คนทำอยู่นี่ครับ ช่วยอธิบายหน่อยครับอธิบายอธิบาย
ก็จะมีอันดับแรกนะคะ เราไปเก็บดอกซ้อ ดอกซ้อที่ต้น ต้นมันสูงสูงเก็บ
ครับ
เก็บได้ดอกมาแล้วก็เอามาตากค่ะ
ครับ
ตากให้แห้งกรอบ
ครับผม
เสร็จแล้วก็เอามาป่น ป่นเป็นผง
อ๋อตรงนี้มีดอกซ้อป่น
ค่ะ ดอกซ้อป่นเป็นผง
อืม ครับ
นะคะ แล้วก็จะมีส่วนต่อไปก็มีแป้งข้าวเหนียว
ก็มีส่วนต่อไป อ่าแป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียว
ครับ
แล้วก็น้ำอ้อย
ก็มี
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยนี่คือจากน้ำอ้อยต้นไหนใช่ไหมจากต้นอ้อย
จากต้นอ้อยต้นอ้อยค่ะ ค่ะ
ปั่นเคี่ยว
อัน เป็นก้อนอย่างนี้นะคะ
เป็นก้อนเป็นก้อน
แล้วก็มาเคี่ยวให้เป็นน้ำเป็นน้ำนะคะ
ให้เป็นน้ำ ครับ แล้วก็มีมะพร้าว
แล้วก็จะมีส่วนแบบมีมะพร้าว
อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
เพื่อความอร่อยเราจึงต้องใส่
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะใส่งาขาว
อ่าขาว
งาขาว งาดำ แล้วก่อน
งาเม็ดเนี่ยนะฮะ
ก่อนที่จะทำนะคะเราก็เอาตัดใบตอง
แล้วก็ ครับ
ตัดใบตอง
อ่า
แล้วก็เอาน้ำมัน น้ำมันพืช
น้ำมันพืช
ค่ะ น้ำมันพืช ป้องกันไม่ให้ ไม่ให้ขนมมันติดตอง
ติดใบตองอ่าเขาเรียกขนมติดตอง
ขนมติดตอง
ครับแล้วก็ยีหน่อยนึง
มีให้มันทั่ว
ยียีนะทั่ว
ค่ะ
อ่าก็
แล้วก็เอาไปห่อ
อ่า ตอนนี้คือหลังจากนี้ก็คือหยิบแป้งที่เรา
หยิบแป้งที่เราทำผสมเรียบร้อยแล้ว
ผสมกันเรียบร้อยแล้วมาใส่
ค่ะ เป็นก้อน
มาตั้งครับอันเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มห่อกันเลย
ค่ะ
ครับ
เลยค่ะ
ในกระมังนี้คือแป้งนะครับแป้งที่ผสมดอกซ้อเรียบร้อยแล้วนะครับ
หน่อย
น้อยหูใหญ่หูอันนี้บัดทาเตี้ยเนี่ยแม่
นะครับตอนนี้ก็ผสมมะพร้าวอ่อนลงไปอีกนิดนึง มะพร้าวทึนทึกใช่ไหมฮะมันไม่อ่อนเยอะเนาะ
อ่อน
ครับ
ไม่อ่อนไม่แก่
ไม่อ่อนไม่แก่ก็เรียกว่ามะพร้าวทึนทึกกินอร่อยเคี้ยวหนึดหนึด นะครับ นี่ผสมลงไป เนี่ยนะผสมลงไปปั๊บตอนนี้ก็เริ่ม
เอาหม้อมาใส่เนาะเพื่อนึ่งเนาะ
อ่าห่อเลยนะครับห่อเลย
ใส่ถุงมือมันก็ถนัดนะ
อ่าวิธีห่อนะฮะ
สาวสาวสาวเต้ามันสาวตื้นๆมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวเกือบเท่า
อ่าก็จะเป็นลักษณะนี้หนึ่ง
ยาวๆ ห่อแบนยาว
อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่
เอาไปนึ่ง
ใส่สำรับไว้ก่อนนะฮะใส่สำรับไว้ก่อนเดี๋ยวรอนึ่งพร้อมกันทีหลังตอนนี้ก็เริ่มห่อกัน
อ๋อเจ้า ไปบ้านก่อนเนาะ บ่าวสาวไม่มี
<laughs> มีเลยกะ
ไม่มี
นี่ดูอีกอะ
เลยเลยไม่มีมุมบ่าวสาว
อ่าอ๋อ เด็กๆไม่มาวันนี้ อายุยืนหมื่นปี ต้มดอกซอ
ได้กินข้าวต้มดอกซ้อ
หน้าอาคารนะกะ
เอออาคาร
พวกนี้
หวานลง
อืมหวานโลกเจ้อะ
เจ้ามันจางอย่าง
ต้องใส่แหม
เออ
จะได้หลายให้ ใส่หวาน บ้านไม่ทันละคะ อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะเพราะมันมันเล็กตองน้อย
ตองน้อย หวานหวานมาก
หวานมาก
ที่มันหวานไง
ไม่ได้อะ ตองมันเตะ
เราไม่ทำเป็น
ตองมัน
ปิ้งแล้ว
ครับเดี๋ยวก็เอาไป
อาจุยกำเดียวไว้
เดี๋ยวก็ไปนึ่ง
วางแล้วก็นึ่ง
เดี๋ยวก็จะนึ่งรอย่าง
ก็รอสุกครับ สุกแล้วเดี๋ยวรอชิมกัน วันนี้ทำกันสดๆนะ
สดๆเลย
อันนี้
ข้าวต้มดอกซ้อ
อุ่นๆร้อนๆ
ทำกันสดๆไม่ได้แต่ง
ไม่ได้แปะเลย
มนุษย์กลางคืนน่ะกลางวันเขาไม่จะงามเนาะเขาจะงามกลางคืนเขาต้องเอาแสงบังเนาะ
ก็มันน้ำเดือด
มาแล้วครับ
น้ำเออน้ำ
เดี๋ยวเดือดเองเดี๋ยวเดือดเอง
โอ้โอ้โอ้บลงกัน
เนาะ ลองขยับอีกทีนึง เรียบร้อยครับปิดฝา
มันมาเกวนแล้วเห็นไหมมันเกวนแล้วเนาะ
น้ำเติมก่อน
ตอนนี้ยกลงมาแล้วนะครับซึ้งแรกสุกเรียบร้อยซึ้งที่สอง
ที่สอง กำลัง
กำลังตำ ยกขึ้นไปตั้งไปวางใหม่
เดี๋ยวนะ โอ้โอ้โอ้ยแก่
เอานะ
นี่นี่ค่ะอยู่นี่ กันเขาเอาอย่างก็เอาจิ้มดีกันเออเออเอาเอาเอา เดี๋ยวกันยัดเอา
แล้วก็กระจะเอาไหม
อืม
โอ้โห
สุกแล้วสุกแล้วโอ้โหเอาจิ้มก่อน
แตกโยะแตกยะ ยังเห็ดถอบ
จิ้ม
เกลือจิ้ม
<laughs> เออ
อ่อนกะ
เตแล้วไม่สวย
เนี่ย
นี่นะครับเนื้อขนมดอกซ้อ
จางเกอไปหน่อย
อุ่นๆร้อน
ครับ
จางเกอหน่อย
เอาใส่
ๆโอ้ นี่ใส่นี่ละ อีแล้ว
สาธิตเรียบร้อยแล้ว
ขนมดอกซ้อเนี่ยนะครับ
ดอกซ้อเวลากิน
ตอนทำเนี่ยมันไม่อร่อยหรอกครับสุกเนี่ยแล้วก็ตอนกินเนี่ยครับสุก
กิน
อร่อย
ไม่เอาไม่
มันต้องลุ้นกันนะ
ต้องฉีกแบบนี้
สุกแล้วมันยังไม่อร่อยเท่าตอนกิน
ต้องฉีกแบบนี้
อ่าดูครับดูดู
ที่มันไหน
ใช่ มันต้องฉีกแบบนี้ แล้วก็มาแปลงที่ กำ
มันจะติดมือถ้าเราไม่เอาตอง ห่อไว้ นี่ดูดูอีแม่นี่ อีแม่ก็กินแล้ว
เสี่ยงไปสองแล้วเนี่ย แกนที่สาม
มือควัดเลย
อร่อย
สรุปว่าอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ลำลำ
<laughs>
ใช้ได้
ใช้ได้
อร่อย
สูตรนี้ใช้ได้
เดี๋ยวจะแค้นนะเนี่ย
เออก็ดีไม่ไหน
ที่แง่นขึ้นไป
ต้องวางให้มันเย็นก่อนนะครับ
ใช่
ถ้าไม่เย็นเนี่ย
ก็เป่า
มันก็
ก็จะลวกลิ้น
ถ้า ถ้าคนเฒ่าเขาจะทำให้ร้อนเขาจะเป็นอย่างนี้ แปรงที่กำไว้
อ๋อเพื่อ
เพื่อไม่ให้ร้อนมือ
มันจะได้ไม่ร้อนมือ
อ่าไม่ร้อนมือเสร็จแล้วเด็กจะกินยังไงอ้าว
เด็กก็จับตรงนี้
สาธิต
แล้วเราไปกิน
แล้วก็กิน
เออ เออเอา
อร่อย
อร่อยดิ
ขบใส่มะพร้าว
ลำอยู่ลำอยู่
การกินของคนที่ทาน้ำมันนะฮะ
อื
อ๋อ
ม
อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ทาน้ำมัน
เอาจริงเหรอ
ระวังร้อน
โอ้ลวกปาก
อร่อยไหมครับอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อ่า
คนคน
หอมอร่อยมากค่ะ
คนอ่ะอันนั้นแป้งอ่ะผสมแป้งอ่ะทายยัง
ผสมแป้ง คนผสมแป้งถ้าถามก็ก็ต้องว่าอร่อย ถูกไหมถูกไหม
นี่ ล่ำขนาด
<laughs>
เขาบอกแหมเหรอเข้าบ้านนี่ มันก็ออกเก้าเจ็ดไปแล้วมันจะออกอย่างแหม
กินแล้วก็ห่อ
อันนั้นอันนั้นแก๊สเปิดแล้วใช่ไหม
ใส่ถุงแจก
ตอนนี้ก็ ใส่ถุงแจกครับ
แจก
เพื่อมิตรภาพอันยั่งยืนนาน
เดินฟันหันแม่น่ะแม่ไปไว้ขี่เลขนี่เจ็ดแปดโมงทำเป็นสี่